อัปเดตข่าวลิซ่ารอบบ่ายกันค่ะลิลลี่ค่ะลิซ่าลงรูปบนอินสตาแกรมแล้วนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์รวมเม้นต์ด่วนๆเลยนะคะ แถมในสตอรี่มักมีทีเด็ดเสมอค่ะ เช่นรูปคู่พระเอกเกาหลีชื่อดังอย่างพี่แฮอิน หรือจะหนุ่มญี่ปุ่นสุดหล่ออย่าง Kentaro แถมอันนี้เรียกรูปคู่ได้ไหมคะ พี่จุนยืนข้างลิซ่าเลยนะ ฝันที่ไม่กล้าฝันจริงๆค่ะ ปาร์ตี้ด้วยกันด้วยอ่ะโคตรจะสนิทเลยนะ อีเวนต์ Bvlgari ทำชีสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าลิซ่าลืมอะไรไปหรือเปล่า เพื่อนอีกคนนึงหายไปไหน มินกยูล่ะ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนลงรูปนะคะ หรือว่าจะไม่มีก็ไม่รู้นะคะ และนี่คือสิ่งที่การันตีได้นะคะว่าลิซ่าเนี่ย connection ปังไม่ไหวรู้จักกับทุกคนเลย ต่อไปนะคะ LA เตรียมตัวได้เลย หนุ่มๆบัวขาวมาแน่นอนเลยค่ะ และรูปนี้นะคะสายเผือกอย่างเราก็ต้องไม่พลาดค่ะ เพราะในส่วนของดอกไม้นั้นมีใครกันบ้างต้องมาเช็คกันสักนิดค่ะ อย่างช่อสีส้มนะคะ มาจากทีมงาน Bvlgari ที่เกาหลีนั่นเองค่ะ ส่วนช่อสีเหลืองนะคะลิซ่าก็เพิ่งจะลงสตอรี่ไปเมื่อวันก่อนนะคะว่าเป็นของเด็กแฝดโรเซ่นั่นเองค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าช่อสีเหลืองที่น้องกอดอยู่เนี่ยเป็นของใครกันนะติ๊กตอกติ๊กตอกเห็นพี่วอนแจนะคะ ไปรับมาจากหน้าคอนวันแรกเลยค่ะ สงสัยทีมงานแบรนด์ LV หรือเปล่า แสดงตัวด่วนๆเลยนะคะ จะได้ให้เครดิตถูกคน ข่าวต่อมานะคะบิลบอร์ดบราซิลนะคะกล่าวถึงลิซ่าในบทความล่าสุดค่ะเกี่ยวกับศิลปิน K-POP ผู้ทรงอิทธิพลบน Instagram โดยอ้างอิงข้อมูลจาก Hype Auditor นะคะในเดือนที่ผ่านมานี้ค่ะลิซ่านะคะอยู่อันดับที่ 9 เป็นศิลปินหญิง K-POP เพียงคนเดียวในท็อป 10 นะคะ ส่วนเจนนี่แล้วก็จีซูนะคะเพื่อนร่วมวงของลิซ่าก็ติดอันดับที่ 14 และ 16 ค่ะ และตามมาด้วยโรเซ่นะคะอันดับที่ 28 ค่ะ ส่วนตัวนะคะไม่ทราบว่าเขาวัดจากยอดอะไรนะ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับยอดฟอลรวมๆนะคะ แล้วเดือนที่แล้วเนี่ยลิซ่าลงไปแค่ 3 โพสต์เองค่ะ คือลดมากๆเลยนะ ติดอันดับกับเขาด้วย และสถิติต่อมาค่ะ Alter Ego ของลิซ่านะคะ มียอดสตรีมเกิน 1.6 พันล้านครั้งบน Spotify เป็นอัลบั้มหญิงที่มีการสตรีมมากที่สุดเป็นอันดับที่ 5 และเป็นอันดับที่ 2 ของศิลปินหญิง K-POP ที่มีการเปิดตัวในปี 2025 นะคะ ซึ่งรองจากอัลบั้ม Ruby ของเจนนี่นะคะ ที่มียอดสตรีมแซงอัลบั้ม Alter Ego ของลิซ่าไปเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะทุกคน แต่ตอนนี้นะคะลิซ่าก็ยังเป็นศิลปินเดี่ยวหญิง K-POP คนแรกนะคะ ที่มี 2 อัลบั้มที่มียอดสตรีมมากกว่า 1.6 พันล้านครั้งนะคะ ในประวัติศาสตร์ Spotify เลยค่ะ ก็คืออัลบั้ม Lalisa แล้วก็ Alter Ego นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ อย่าลืมสตรีมอัลบั้ม Alter Ego ให้ลิซ่ากันด้วยนะคะลิลลี่เดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ในคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะคะ บ่ายนี้นะคะหนุนก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ บ่ายนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ